สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้นะคะ บรรยากาศเนาะร้อนมากนะคะ ร้อนแล้ววันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางมาฝากก็จะเป็น แนวทางนะเลขสรุปนะคะ จะเป็นสรุปโค้งสุดท้ายของแอดฟินิกหรือว่าสายในนะ ในคลิปนี้นะคะจ๋าจะรวมเด็ดเลขสายในมาทั้งหมดเลย ที่เป็นคลิปว่าสายในบอกมานะคะ ก็ยังมีออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดังนั้นก็ให้ FC ดูเอาว่า ชอบชุดไหนชอบเจ้าไหนอะไรเงี้ยFC น่าจะถามนะคะว่า ตอนนี้จ๋าปลูกอะไร ตอนนี้ลงกระหล่ำดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นประมาณนี้ น่าจะออกเดือนพฤษภานะคะ ประมาณ ใกล้สิ้นเดือนพฤษภาตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ก็ชาวสวนก็จะพอยิ้มได้หน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ FC ที่อยากได้มะขามกวนนะคะ หรือมะขามสุกแกะเปลือกนะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์ 0658375812 นะมะขามกวนมีโปรนะคะมะขามสุกแกะเปลือกก็มีโปร ดังนั้นนะคะ FC ทักทายเข้ามาถามได้ที่เบอร์นะคะ 0658375812 นะ แล้วก็เดี๋ยว FC ที่ถามถึงเลขคุณต้อมนะคะ เลขคุณต้อมก็ ลงให้ไปแล้วนะคะ <laughs> ย้อนกลับไปดูได้เนาะ FC บอกว่าไม่เห็นเลขคุณต้อมเลย ก็พอย้อนกลับไปดูโอ้เราพลาดเองเราดูข้ามเองอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะจะมาแจ้งนะว่าเลขตัวไหนนะที่คุณต้อมนะคะ สั่งมาว่าให้ซื้อให้เน้นเลยนะคะเดี๋ยวมาดูแนวทางกันนะคะ สำหรับแนวทางแรกนะเป็นเลขหลวงพ่อกวยนะคะ ก็ท่านนะคะอายุ 44 ปีครบรอบวันละสังขารเนาะก็จะมีแนวทางเด่นก็จะเป็น 1 2 2 2 7 4 5 4 แล้วก็ 3 ตัวก็จะมี 252 กับ 522 เนาะก็สิริอายุทั้งหมดนะคะ 74 ปีนะคะพรรษาทั้งหมดก็คือ 54 พรรษา ต่อมานะคะสำหรับเม็ดเดียว งวดที่ผ่านมานะคะให้มา 70 เม็ดเดียวเนาะสำหรับงวดนี้นะให้เม็ดเดียวที่ 84 นะคะ ลองลุ้นดูนะคะถ้าหางเดียว สำหรับของบอลมหาเฮงงวดที่ผ่านมานะคะจะเข้าชุด 2 ตัว 07 นะคะงวดนี้นะคะตามต่อบนนะคะจะมี 529 นะเลขท้ายก็คือ 26 นะคะ 2 ตัวก็จะเป็น 25 29 59 ถ้าเป็นชุดเต็มนะคะวิ่งรูด 2 ฟัน 2 นะชุด 2 ตัวก็จะมี 25 26 27 28 29นะอันนี้จะเป็นชุดของบอลมหาเฮงก็ลองลุ้นดูนะคะ ก็อย่างถ้าชุด 3 ตัวอย่างเงี้ยก็ให้แค่หางเดียวเท่านั้นนะคะ 529 ของแอดบอนนะคะแอดมิสเตอร์บอนเนาะงวดนี้นะคะจะชุด3ตัวทั้งหมด6ชุดเช่นเดิมนะจะเป็น386 396 306 486 496แล้วก็406 2ตัวนะวิ่งเด่นเลย6นะคะก็จะมี86 96แล้วก็06ถ้าเป็นตัวรองก็จะมี84 85 94 95แล้วก็97ก็ลงไปวันที่9เมษายน66สำหรับของแอดอุดมธัญญาหารนะคะงวดนี้เน้นล่างหางเดียวนะคะจะเป็น75แต่ถ้าคู่โต๊ดก็ติดไว้ด้วยนะคะ75ก็จะเป็น57เลขหลวงตาแดงปีที่แล้วนะคะให้919ตรงๆก็ถ้าเป็นงวดนี้นะคะปีนี้ได้มา519นะคะแล้วก็418ถ้า2ตัวก็จะเป็น19 18 29แล้วก็15ก็ชุด3ตัวทั้งหมดนะคะ2ชุดแล้วก็ชุด2ตัวทั้งหมดอีก4ชุดนะคะเอาไปปลดหนี้เนาะสาธุอันนี้จะเป็นเลขของหลวงตาแดงนะคะเทียบปีที่แล้วกับปีนี้ ก็ให้ระวังไว้นะคะว่าปีที่แล้วเนาะเลขออก919นะคะชุด3ตัวบนล่างก็จะเป็น58ใช่ไหมงวดนี้นะคะเป็นเลขที่ให้ระวังเนาะก็จะเป็น616นะคะก็ส่วนมากเลยงวดนี้นะคะแนวทางมาค่อนข้างที่ว่า16จะเยอะนะคะดังนั้นก็ติดไว้นิดหน่อยก็ได้นะคะลอตเตอรี่สักใบก็ยังดีเนาะ รวมเด็ดนะคะสายในนะอันนี้นะคะเพื่อนๆบอกว่าเห็นตั้งแต่งวดที่แล้วก็งวดที่แล้วนะคะลงแล้วไม่ออกใช่ไหมงวดนี้ก็ลงต่อนะคะก็ยังไง FC ก็ดูไว้เป็นแนวทาง938 739ถ้าเน้นนะคะตัวเน้นจะเป็น938นะคะ2ตัวก็38ต่อมานะคะ สายในบอกมาว่าเลขนี้จะอั้นนะคะก็จะมีชุด2ตัว18 19 28 29ถ้าเน้นนะคะจะเน้นที่29 92จิ้มไว้นะคะเว็บเปิดจิ้มไว้เลยอันนี้นะคะจะเป็นชุดสายในบอกมาว่าเลขนี้จะอั้น ก็ FC ดูไว้นะคะในท้ายๆคลิปนี้จะเป็นชุดรวมเด็ดสายในบอกมา ต่อที่นะฟินิกกับสวนแตงสายในบอกนะคะว่า9มาแน่ๆถ้า9มาก็จะมี92 93 94ถ้าเน้นนะคะจะเน้นที่93 39อันนี้นะคะจะเป็นชุดของฟินิกแอนด์สวนแตงนะคะงวด16เดือน4ก็หลายคนบอกว่าปลอมนะคะก็ดูนะคะดูแล้วก็แคปไว้นะคะว่าจริงปลอมแล้วก็มาเปรียบเทียบตอนหวยออก อันนี้นะคะโค้งสุดท้ายสายในนะคะบอกว่า5จะมา 100% เลย ถ้า5มานะคะต้องมีนะคะ57 58 59ถ้าอัดนะคะเน้นๆก็จะเป็น59 95อันนี้จะเป็นของฟินิกกับสวนแตงนะคะที่ลงให้ ใน ชุดโค้งสุดท้ายนะคะก็ไม่แน่เนาะเพราะว่า ก็ให้แนวทางมาค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันเนาะ จะมี สายในแบบของฟินิกโดยเฉพาะสายในของฟินิกแบบเป็น Messenger สายในหลายๆแบบนะคะก็ดูไว้นะคะเก็บไว้เป็นแนวทาง มาดูนะคะว่าเลขไหนน่าซื้อกันบ้าง เป็นอย่างไรบ้างนะคะหลังจากที่ดูแนวทางไปแล้วเนาะก็ในปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วอ่ะหวยออก919ใช่ไหม ในงวดวันที่16เมษายนเนาะมันจะเป็น วันสงกรานต์นะคะวันสงกรานต์แล้วคราวเนี้ย เขากลัวกันนะคะว่า งวดที่แล้วออก919นะคะ919แล้วงวดนี้นะคะกลัวจะออก616ซึ่งคุณต้อมเองนะคะคุณต้อมเองก็ บอกไว้นะคะว่าให้เน้นเลยนะคะเน้นเลย จะเป็น06กับ16นะแล้วก็วันนี้เนาะไปทำธุระนะคะที่บ้านแม่ย่ามาแล้วคราวเนี้ย เขาบอกไว้นะคะเขาบอกไว้ว่า เพื่อนแม่ย่าแหละนะคะบอกไว้เนาะว่า เลขนะ งวดที่แล้วอ่ะให้เลขถูกนะ ไปเอา ก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับงานศพนะคะก็จะเป็นเลขฝาโลงเลขอายุเนาะแล้วก็เลข ที่อยู่งานศพมันเป็นเลขเดียวกันเลย061แล้วคราวนี้เลขคุณต้อมเนาะ106ดังนั้นนะคะก็อยากให้ลองเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะจ๋าก็ยังไม่ได้ซื้อเลยไปก็ไปดูแล้วไปหาซื้อของมาไหว้ ผู้ใหญ่นะคะก็จะเป็นซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้เนาะมาไหว้กันสงกรานต์นะขอขมานะคะแต่งขันห้าขอขมาแล้วเดี๋ยวยังไงนะ FC ถ้า ใกล้ๆวันนะคะประมาณวันที่14 15นะคะถ้าไม่เล่นน้ำเตลิดหรือกินเตลิดอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้อีกรอบนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ